ต้องเติมน้ำมัน
เติมสิ เดี๋ยวขายอีก3 รอบพาเขาไปขายเคด้วย เขาสูบกันแบบอือหือคิ้วอะตัวตาแบบอือหือเยิ้มเลยเขา
ใช่ เดี๋ยวนี้ติดยาแล้ว
ชอบสูบกันในแบบว่าใน easy อะ
อ๋อ
เขาเพิ่งรู้ว่ากัญชามันสูบได้เขาหากัญชาตั้งนานหาไม่เจอเพราะว่าโคเคนในตู้ใกล้หมดแล้ว
แล้วเจอยัง
เจอแล้วครับ
มีเยอะเปล่า
มี100 กว่าอัน
โอเค
เขาเติมกาชาไปรอบเดียวเองที่รัก
ตาแฉะ
เขาเติมกาชาไป5,000รอบเดียวเอง รอบนู้นรอบที่เจอตัวอืมรอบนั้นเลย
หึ เจอตัว
รอบที่เราเจอกันอ่ะอืม
ที่ตัวไปการ์ตูนนั่นเหรอ
ใช่รอบนั้นเลย นานมาก มันก็มีของแค่นั้นแหละที่รัก ใช้ได้
เขาก็เติมไปหลายรอบอยู่สองรอบ รวมๆก็ สามสี่ ประมาณ2,000 3,000
เขาไอ้นี่ไงเขา ไม่ใช่แค่ที่นี่ไงอืม
แล้วตอนนี้ที่นี่ที่เดียวไหม
นี่ที่เดียวดิทำไมอ่ะ
เปล่า
เป็นคนถ้าจริงจังตรงไหนเราจริงจังเลยไม่ได้มาเล่นๆครับผมบอกตรง
นี่ บอก
ขอโทษนะไม่ได้มาเล่นๆค่ะเลือกคนไม่ผิดค่ะเข้าใจเปล่า
อะไรของคุณ คุณไหวปะวะ คุณไหวปะเนี่ย
ตัว
โอ้ย พัง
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 งอม
โอ้ย
นั่น เออไหนๆมันก็จะพังแล้วเนาะ
เนาะ
ซ่อมก็ซ่อมทีเดียวไปเลย
เอ้ยอะไร
แต่เธอไม่เจ็บหรอกบอกตรง
ซ่อมไหม
ซ่อมอย่างเดียว
โยกเลยเชื่อปะ
กระเพกเลย สู้ๆคนแก่ของเขา
ไปว่าเขาทำไม
เนี่ยผมยังไม่แก่
เอาละ
<laughs> ล่วงเลยอ่ะ
โหตัวไม่ยอมรับแล้วโบยคนอื่นอีกโคตรบาปอะ ยอมรับความจริงก็ได้
เดี๋ยวยังไม่แก่เดี๋ยวเฮ้ย
ไม่เขาบอกตัว
ใครวะ ร้อนตัวกับเพื่อนเลยอะ
<laughs>
ซ่อมไปนอนโรงพยาบาลก่อน สู้สู้ สู้สู้คนแก่ของเขาไอ้
เออ
ร้อนตัวจี
เขาอะคือแบบมันอะไรเราก็ไม่รู้จักกันป้าใครจะไปพูดวะ
สิ
<laughs> จริงไหมตัว
เออ
นี่ของเขาแล้วน่ะ
ร้อนร้อนตัวล้มเลย ตลกว่ะ
ทางละ อันนี้มัน แล้วแซวคนอื่นไม่ได้แล้วเดี๋ยวคนอื่นหวั่นไหว
ไม่ใช่หรอกไม่ได้แซวนะมันแก่แล้วมันไม่ได้การแซวอะ เป็นการว่าอะ
ไม่นะ ถ้าเขาเรียกถ้าคำว่าแก่ของเขาที่ใช้กับตัวคือน่ารัก
เข้าใจนะกับเขาไง
ของคนอื่นนะคนนั้นยอมรับเอง
แล้วถ้าไปลองไปใช้คนแบบเป็นน่ารักคนอื่นก็โดนกระทืบไงแค่นั้น
ตัวใครทืบ
นะไม่น่าถาม
ถ้าคนอื่นตัวจะเห็นได้ไงอ่ะ
อ้าวอ้าวไม่เป็นไรเพื่อนเพื่อนเขาเยอะอยู่นะ
หลักหลักหลักเป็นเยอะเหรอ
ไม่มีแต่แก๊งกันแหละ
อืม นั่นไงทางโจรเลย
นอนไหมตัว
นอนดิสักนิดนึงอย่างน้อยเลือดเต็มแบบบางทีหมันไส้ตัวแบบมองคนอื่นอ่ะเขาจะได้แบบ พร้อมเสมอไง
อืมดีจริงๆเฮ้ย
ก็อยู่ในกำมือเขาแล้วไม่รู้ตัวเหรอ เอากระเป๋าฟาดฟ้า
หมอครับลุกเลยครับ
หมอคะนอนเตียงไหนครับ
นอนนอนเลยครับ ไม่แชทผมมันเงียบจังคนดูอยู่กันมาเนี่ย โอ้ตั้งสติกันนิ่งกิ๊บ แฟนพ่อถือยาไม่เก็บเลยนะ ถ้าตำรวจมานี่กระเป๋าคามือนะเราอะกับยา
ไม่เขาเก็บแล้วที่รักไม่เห็นเหรอตาบอดเหรอ
โอ้ยหือ เจ็บเจ็บอยู่ไอ้กระทืบแหละ
นอกจากหูมีอะไรตึงมั่งปะเขาถามจริง นอกจากหูมีอะไรตึงมั่งไหม
มันน่านะ
ทำไมหรอ ทำไมหรอให้ต่อให้เอาเปล่า แฟนไม่ใช่พ่อไม่น่ารักก็ตบซะ
ตบซะ
เอาเล่นครับแก่กว่าพ่ออีก
โอ้โหขึ้นเลยนี่ขึ้นเลย
หมอคะหนูหายป่วยแล้วค่ะ แข็งแรงดีแล้วค่ะ
ไม่
ครับผม
ยาหมอดีเนี่ยขอบคุณนะครับ
ครับผม
เขาบอกว่าคนอายุมากๆอ่ะ
เต็มนะครับ
นอนนานหน่อย
เต็มแล้วครับ
เขาบอกว่าเต็มแล้วครับ
เกินเกินเกิน
อ๋อเห็นชี้หรือว่าชี้ผม
จริงจริง
ก็ไหนมา
คือแบบพอแก่แล้วใช่ป่ะแผลมันหายช้าที่รัก
ไหนไหน
ฮะ
ไหน
อ๋อมันคือมันแบบมันประสานกันยากใช่ไหม
ใช่ครับที่รัก
ไหนมาถึงวันที่สองไม่ใช่เหรอ
ใช่
ครับที่รักครับ
แต่ว่าวันนี้แบบ
กระทืบพอดีมั้ง
ครับ
อยากเล่น
อยากเล่น
ไปเหรอ แรงเก็บแรงไว้เดินดีกว่าไหม
โอ้โหขึ้นเลยขึ้นเลยหมอ
คืออะไรฮะ
ยังหมอยัง
เอา หมอก็คิดว่าขึ้นจากเตียงแล้วเนาะ เป็นคนขี้โกหกเหมือนกันนะเนี่ยเราอะ
ปกติผมไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่หรอกแฟนผมขึ้นให้เอ้ยไม่ใช่แฟนผมชอบอารมณ์ขึ้น
ว้า
คนนี้เหรอครับคนนี้แฟนเหรอฮะ
ใช่ครับใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ มีภาพตัวอย่างให้ดูไหมครับผม
<laughs>
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจจริง
แหมเป็นภาพกีฬามันๆเลยนะหมอ
ไม่เข้าใจจริงๆครับ
หมายถึงไอ้นี่อารมณ์ขึ้นครับมันจะเขาจะมากระทืบผม
อ๋อเดี๋ยวผมหันหลังให้อะ
เสร็จแล้วครับหมอหายแล้ว
อย่าบอกนะ
บอกเถอะหมออย่าไม่นะไม่นะหมอไม่
อ่าฮะ เฮ้ยคุณผู้หญิงเดินหน่อยคุณผู้หญิงเดินหน่อย
กิน
โอเคโอเคได้อยู่อยู่
กินด้วยกินอะไร
มันหน่วงหรือเปล่า
ไม่นะหมอไม่เอาผมไม่อยากนอนไม่เออ
อ่าได้ละ
เอาเฮ้ยเฮ้ย งอมอีกนะกู โอ้ยหมอยัดกูใต้เตียงซะได้ ตั้งใจดู เม้นแล้วพ่อไม่อ่านหยอกผมอ่านผมอ่านผมอ่าน ไป
โอ้คุณตำรวจฮะ
นู่นหมอยัดไปหมอเตะทะลุกำแพงไปใต้เตียงนู่น
โอ้ตัว
ตกไปนู่นเลย คุณตำรวจครับแฟนผมขายยา
<laughs> ตัวเอง ตัวเองจับเขาไว้ห้องขังเพื่อที่จะได้ให้คนอื่นมานั่งบอกแล้วขายกับตัวเองใช่ไหม
ไม่มี
เออลืมไปแก่แล้วใครจะเอา
งอมอีกแล้ว
<laughs> ไปซ่อมรถกันไป
พูดไปพูดมาไม่ป่วยกูโดนด่าตลอดเลย